บัติคือการทำการเร่งความเร็วที่ 159 ความเร็วการวิ่งที่ 136 การทำประตู 73 พลังยิง 90 การยิงลูกไกล 76 การควบคุมตำแหน่ง 96 นะ ลูกโทษ 61 การส่งลูกไกล 113 การส่งลูกไกล 116 การมองอยู่ที่ 128 และการเปิดบอลอยู่ที่ 142 การเล่นลูกอยู่ที่ 134 การควบคุมบอลอยู่ที่ 134 และปฏิกิริยาอยู่ที่ 151 นิโคลัส มิคสันนะ มีความสูงอยู่ที่1เมตร85 น้ำหนัก 80 กิโลกรัม มีความขยันในการบุกสูงสูง มีความขยันในการตั้งรับกลางนะเพื่อนๆ และมี skill boost คือปฏิกิริยา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ฉันด้วยนะ และ